ไปดูกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองที่ได้มีการร่วมกับพม.ค่ะเขามีการจัดงานวันคนพิการสากลงานนี้นะคะนกน้อยตัวตึงระยองมาร่วมงานพร้อมกับโชว์ตีกลองต่อหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะผู้สื่อข่าวบอกว่านายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านเดินทางไปเป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดระยองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยองค่ะในกิจกรรมก็มีการมอบเกียรติบัตรผู้สนับสนุนการจัดงานมอบทุนการศึกษาการแสดงบนเวทีมีนิทรรศการแสดงผลงานต่างๆมากมายเลยของคนพิการนะคะแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือนกน้อยค่ะเจ้าของฉายาตัวตึงระยองที่เป็นคลิปโชว์ตีกลองดังใน ติ๊กต็อก เดินทางมาร่วมงานด้วยนะคะโดยไปโชว์ตีกลองต่อหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมกันนี้ทางผู้เข้าร่วมงานค่ะก็มาขอถ่ายภาพที่ระลึกกันเป็นจำนวนมากด้วยโดยนกน้อยตัวตึงระยองบอกว่าก็ขอบคุณสังคมนะคะที่ให้โอกาสขอยืนยันว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้วที่ผ่านมาผิดพลาดไปแล้วขอบคุณสังคมที่ให้อภัยให้กลับมายืนในสังคมได้อีกครั้งจากนี้ไปก็จะใช้ความสามารถดังกล่าวทำมาหาเลี้ยงชีพต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นคำพูดนะคะของคุณนกน้อยหรือว่าตัวตึงระยองที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ เอ๊ะเรารายงานข่าวมาหลายรอบรอบนี้เขาดูดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ดูสวยขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ